แวะมา พูดคุยทักทายหลังหวยออกฮะ เดี๋ยวจะมีคน คิดว่าหลังหวยออกแล้วผม หายหัวไปไหน อืม คือมันเข้าใน ในชุดเต็มนะฮะในตัวเน้นแต่มัน มันเข้าผิดตำแหน่ง มันเข้าผิดตำแหน่งนะฮะแค่นั้นเอง เข้าในตัวเน้นนะเข้าผิดตำแหน่ง เข้าตัวกลับ อ่าผมให้ห้าหกมัน มัน มันหนีลงล่าง มันหนีไปล่างฮะ ส่วนเลขที่ผมไปไอ้ ล้วงปิงปองนั้นก็ หลุดโลกหลุด เลขวิ่งก็หลุด ก็ ต้องขออภัย ท่านที่ตามด้วยนะฮะ มันยังไงไม่รู้ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะนะ คือถ้าผมไม่วางก็จะมี มีแชทมาจำนวนมาก ซึ่งผมตอบกลับไม่ไหว เป็นตายยังไงผมก็ต้องวาง โปรดเข้าใจตรงนี้นะฮะ และเลขที่ผมคิดเลขที่ผมทำเลขที่ผมวางนี่มัน ผมอยากให้ทุกคนที่ตามคิดแบบนี้นะครับ มันเป็นเพียงแนวทางที่ผม คิด คิดขึ้นมาคิดหา อย่างเงี้ย ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะฮะ ถ้ามันตัวไหนมันไปชนตัวที่ท่านตัวที่ท่านชอบอยู่แล้วอืม ไม่รู้ครับผมว่าบอกไม่ถูกเหมือนกันมัน มันมันยังไงมันก็ต้องวางอะ หลุด ยังไงก็ต้องวาง เพราะถ้าไม่วางให้ผมผมตอบแชทไม่ไหว ผมตอบไม่ไหวจริงๆ ก็อยากจะบอกว่า ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะฮะ ดูเอาไปไว้ชนกับอ่าสำนักที่เขาแม่นๆอะไรแบบเนี้ย ดูไว้เป็นแนวทางนะฮะ ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้น โอเคครับงวดหน้าว่ากันใหม่ บ๊ายบาย